ค่ะจังหวัดพิษณุโลกนะคะเร่งฉีดยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดค่ะ วัดใหญ่นะคะหรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะเพื่อเปิดให้พุทธศาสนิกชนนะคะเข้ากราบไหว้สักการะบูชาในวันที่ สิบหก พฤษภาคมหรือในวันพรุ่งนี้ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าพระวิหารพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่อำเภอเมืองพิษณุโลกทางวัดจัดพิธีบวงสรวงหลวงพ่อพุทธชินราชและนำน้ำยาฆ่าเชื้อมาฉีดที่บริเวณภายในค่ะและบริเวณโดยรอบพระวิหารพระพุทธชินราชก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธชินราชนะคะในวันที่ สิบหก พฤษภาคมหรือวันพรุ่งนี้ค่ะหลังจากงดให้ประชาชนเข้ามาภายในบริเวณวัดเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบ วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สามโดยพุทธศาสนิกชนที่จะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อพุทธชินราชภายในวัดนะคะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เว้นระยะห่างในการก้มกราบไหว้ค่ะ
ครับผมก็อย่างที่เราได้มีการรายงานสถานการณ์ให้คุณผู้ชมติดตามกันนะครับ ว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หลังจากนะครับที่มีอาการแพร่ระบาด
ค่ะ
ระลอกใหม่ขึ้นมาเนี่ยทางวัดก็ได้มีการปิดวิหารเพื่อที่จะลดความเสี่ยง เพราะว่าในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวหลักเลย ใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาจังหวัดพิษณุโลกครับคุณผู้ชมก็จะแวะกราบไหว้สักการะหลวงพ่อพระพุทธชินราชกันก็จะมีการเดินทางกันมาจากหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของสงกรานต์วันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้เองก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จะเปิดวิหารให้แต่ละคนเนี่ยเดินทางเข้ามาสักการะบูชากัน
ค่ะ
เช่นเดียวกับที่วัดราชบูรณะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันประมาณสักร้อยเมตรครับคุณผู้ชมครับแม้จะไม่ได้ปิดวัดนะครับแต่ว่าในวันนี้เองเนี่ยทางวัดก็ได้มีเจ้าหน้าที่ดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณวิหารหลวงพ่อทองดำพระอุโบสถนะครับและก็รอบๆบริเวณวัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ครับตลอดจนเป็นการสร้างความมั่นใจแก่พี่น้องประชาชนที่มากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดพิษณุโลกเองตอนนี้เริ่มทรงตัวในแนวโน้มที่ดีขึ้นรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยวันละ หนึ่งถึงสาม รายเท่านั้นนะครับล่าสุดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเมื่อวานนี้ก็พบผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยอยู่ที่ สอง รายยังคงรักษาตัวอยู่ที่ สามสิบสี่ รายนะครับแล้วก็กรรมการโรคติดต่อของจังหวัดพิษณุโลกก็มีมติปิดโรงพยาบาลสนามโรงแรมเมฟลาเวอร์ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้อันนี้คือเราก็จะปิดไว้ปิดไว้ก่อนนะครับในวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบแปด เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของจังหวัดพิษณุโลกก็ค่อนข้างที่จะเบาอกเบาใจกันมาแต่ก็
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าการ์ดอย่าตกนะครับเพื่อที่พวกเราชาวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยจะได้กลับมาสู่สภาวะปกติกันได้โดยเร็ว
ใช่ค่ะเพราะว่าผลกระทบสักแม่พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดเนี่ยสมมติว่าเดินทางกลับหอใช่ไหมคะกลับที่พักเนี่ยค่ะเมื่อก่อนเนี่ยทุกร้านค้าจะเปิดกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวแต่พอโควิดรอบสามมา
ครับ อืม ครับ ครับผม อื
ทุกร้านปิดค่ะคุณแบบเงียบกิ๊บแล้วก็หาของรับประทานได้ลำบาก
ครับ เห็นอกเห็นใจกันนะครับเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน